สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 27 มกราคมนะครับ ก็สำหรับ 3 ฮานอยวันนี้ลงเป็นวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้หยุดนะครับ ผมหยุดพักผ่อนนะครับสำหรับใครที่มากดติดตามอาจจะตกใจเอ๊ะทำไมวันเสาร์ไม่มี หยุดทุกวันเสาร์นะครับ เมื่อวาน 3 ฮานอยเจาะหมดทั้ง 3 ฮานอยนะครับ ก็ฮานอยพิเศษเสียดายมากครับ คือ ถ้า 86 ขึ้นบนก็คือแตกตรงๆเนาะ เสียดายครับแต้มเดียวแต้มเดียวครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษเจาะนะครับ 86 ฮานอยปกติเจาะ 4664 ฮานอย VIP เจาะ 2772พอดีรถอีแท็กมาครับ ต้องขออภัยนะครับ เมื่อวานออก 38786 ครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 1 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 1 ครับ วันนี้หน้าเบิ้ลเหมือนกันครับหน้าเบิ้ลเนาะ11 สวยครับ จ่อครับ 01 51 01 51 61 ครับ 01 51 61 18 58 แล้วก็ 98 ครับ มัด 8 เข้าไปครับผม 11 ด้วยนะครับ 11 ด้วย 3 ตัวนะครับ 801 851 861 818 811 858 855 898 899 นะครับสำหรับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษได้แนวนี้นะครับ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ